วันนี้จะพาไปทำกระเพาะปลาบอกเลยว่าสูตรวันนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากลองทำกระเพาะปลากินเองที่บ้านลองวิธีนี้ดูค่ะ บอกเลยว่าง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยเอาน้ำใส่หม้อค่ะ ตามด้วยรากผักชี ซุปก้อนค่ะ ใส่ลงไปเลย ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยผงชูรส ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ น้ำตาลทราย ใส่ลงไปเลย ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป ซอสหอยนางรม ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อมาเราจะใส่ไก่กันค่ะ ไก่ที่เราจะใส่ในวันนี้จะเป็นน่องไก่นะ ถ้าเกิดใครไม่มีน่องไก่ใช้ซี่โครงไก่แทนก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยอกไก่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะใส่เครื่องที่เราต้มไว้นะคะ ก็จะมีเห็ดหอม แล้วก็มีกระเพาะปลาค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยหน่อไม้ที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะคนค่ะ หลังจากที่เราคนทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วนะ เราก็จะต้มไปจนกว่ากระเพาะปลาของเราจะเดือดปุดๆเลยนะคะ หลังจากที่เขาเดือดปุดๆแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ของเราออกมาค่ะ ตักไก่ที่เราต้มไว้นะ ออกมาเลยค่ะ เอามาพักไว้ให้เย็นนะคะ หลังจากที่เราตักไก่ออกมาแล้วนะ สีน้ำของเขายังไม่สวยค่ะ เราสามารถเติมซีอิ๊วดำหวานลงไปเพิ่มได้ค่ะ คนต่อค่ะ แล้วเราก็จะชิมรสชาตินะคะ เอารสชาติที่เราชอบเลยค่ะ รสชาติคือตามใจเราเลยค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปจนกว่าหม้อของเราจะเดือดปุดๆเลยนะคะ หลังจากที่เราต้มไปจนหม้อของเราเดือดปุดๆแล้วนะ เราจะใส่น้ำแป้งมันค่ะ เป็นแป้งมันสำปะหลังผสมน้ำค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็กวนๆไปค่ะ คนๆไปแบบนี้เลยค่ะ จนกว่าจะได้ความเหนียวที่เราต้องการเลยค่ะ ความเหนียวนี่แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ ชอบเหนียวมากก็ใส่เยอะหน่อย ชอบเหนียวน้อยก็ไม่ต้องใส่มากนะคะ เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ ของเราว่าประมาณนี้ถือว่ากำลังดีเลยค่ะ แค่นี้ก็คือโอเคแล้วค่ะ ชิมรสชาติคือได้รสชาติที่เราชอบแล้วเนาะ แล้วเราก็จะมาฉีกไก่กันเลยค่ะ เอาไก่ของเรามาฉีกมาฉีกเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ ค่อยๆฉีกไปแบบนี้เลยนะคะ ฉีกจนหมดเลยค่ะ วันนี้เครื่องของเราก็จะมีอกไก่ มีไข่ต้ม แล้วก็เส้นหมี่ค่ะ เวลาจะทานนะ เราก็จะใส่เส้นหมี่ลงไปแบบนี้ค่ะ ตามด้วยกระเพาะปลาของเราตักลงไปเลยค่ะ ใส่กระเพาะปลาเสร็จแล้ว อย่าลืมใส่อกไก่ฉีกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ ตามด้วยไข่ต้มนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีค่ะ ใส่พริกไทยอีกนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเพาะปลาของเราเป็นไงคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนไปลองทำทานมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ แล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ